ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุ แห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ในวันก่อนอาตมาก็ให้ญาติโยมได้ฟังเรื่องของ นางสุมนาเทวีนะซึ่งเป็น ลูกสาวคนเล็กของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ซึ่ง เศรษฐีได้ตั้งไว้ในตำแหน่ง นะอุปถากพระที่มา ฉันที่บ้าน ของตัวเองแล้วก็นางก็ได้ป่วยนะป่วยหนัก จนกระทั่ง สิ้นชีวิตโยมตายจากเศรษฐีไปใน ช่วงที่อายุ อยู่เพียงแค่ปฐมวัยเองโยมยังไม่ถึง20นะ เศรษฐีก็ร้องห่มร้องไห้เศร้าโศก ไปเฝ้าพระพุทธเจ้านะ ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้นะ ทีนี้ ท่านเศรษฐีนั้นแม้เป็นพระโสดาบัน ก็ไม่สามารถจะกลั้นความโศกอันเกิดในธิดาได้ ได้ทำการปรงศพของธิดาเสร็จแล้ว ร้องไห้ไปสู่สำนักพระศาสดา เมื่อพระองค์ตรัสว่าคหบดีทำไมท่านจึงมีทุกข์เสียใจ มีหน้าอาบไปด้วยน้ำตาร้องไห้มาแล้ว จึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นางสุมนาเทวีธิดาของข้าพระองค์ทำกาละเสียแล้วพระเจ้าข้า พระศาสดาก็ตรัสถามว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเหตุไรท่านจึงโศก ความตายย่อมเป็นไปโดยส่วนเดียวแก่สรรพสัตว์มิใช่หรือ พระองค์ก็ได้ทรงแสดงธรรมะถึงความเป็นอนิจจังโยมเป็นธรรมชาติ ของสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาก็ย่อมบ่ายหน้าไปสู่ความตายเป็นธรรมดา แล้ว คหบดีจะเศร้าโศกไปทำไมเราอะไรอย่างนี้นะ อนาถบิณฑิกะก็ทูลว่าข้าพระองค์ทราบข้อนั้นพระเจ้าข้า แต่ธิดาของข้าพระองค์ถึงพร้อมด้วยหิริและโอตตัปปะเห็นปานนี้ ในเวลาจวนตายนางไม่สามารถจะคุมสติไว้ได้เลย บ่นเพ้อตายไปแล้วด้วยเหตุนั้น โทมนัสไม่น้อยจึงเกิดแก่ข้าพระองค์ อันนี้ก็เป็นความคิด ความรู้สึกคิดเองเออเองอเองนะ คืออนาถาบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ย เขาก็รู้อยู่นะว่าลูกสาวคนเล็กของเขาเนี่ย เป็นผู้ที่มีศีลคือหิริความละอายต่อบาปเนี่ย โอตปะเป็นผู้เกรงกลัวต่อบาป ถึงพร้อมด้วยศีลถึงพร้อมด้วยคุณธรรมโยมก็รู้อยู่แต่เวลานาง ใกล้จะตายเนี่ยนางกลับ คุมสติไว้ไม่ได้นะคือบ่นเพ้อ เรียกพ่อว่าน้องชายเนี่ยลักษณะอย่างนี้ เศรษฐีจึงเข้าใจว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยไม่มีสตินะ ก็เสียใจเนี่ยจึงได้ทูลพระพุทธเจ้าอย่างนี้ พระศาสดาก็ตรัสว่ามหาเศรษฐี ก็นางพูดอะไรเล่า อนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เรียกนางว่าเป็นอะไรหรือสุมนาทีนั้นนางก็กล่าวกะข้าพระองค์ว่า อะไรน้องชาย แต่นั้นเมื่อข้าพระองค์กล่าวว่าเจ้าเพ้อไปหรือแม่ก็ตอบว่าไม่เพ้อน้องชาย เมื่อข้าพระองค์ถามว่าเจ้ากลัวหรือแม่ก็ตอบว่าไม่กลัวน้องชาย พอกล่าวได้เท่านี้ก็ได้ทำกาละแล้วโอ้โยมสิ้นใจนะลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับเศรษฐีนั้นว่า มหาเศรษฐีธิดาของท่านจะได้เพ้อก็หาไม่ได้นี่โยม พระองค์ นี่ขนาดอยู่ที่พระคันธกุฎีนะไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านของเศรษฐีพระองค์ก็ยังทรงรู้นะโยมว่า มีอะไรเกิดขึ้นโยมนี่ก็คือพระบารมีของพระพุทธเจ้านะ เรียกว่าเป็น พุทธวิสัยเป็นอจินไตยอย่างหนึ่งของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงรู้เลยว่า สุมนาเทวี เขามีความหมายว่าอะไร ทีนี้อนาถาบิณฑิกะก็ทูลว่าเมื่อเป็นเช่นนั้น เหตุไรนางจึงพูดอย่างนั้น ทำไมจึงเรียกพ่อว่าน้องชายน้องชายเนี่ย พระศาสดาก็ได้ตรัสว่าเพราะท่านเป็นน้องนางจริงๆเพราะท่านเป็นน้องของนางจริงๆนางจึงพูดอย่างนั้นกับท่านข้าบดี ก็ธิดาของท่านเป็นใหญ่กว่าท่านโดยมรรคและผล เพราะท่านเป็นเพียงโสดาบัน ส่วนธิดาของท่านเป็นสกทาคามีโยมแสดงว่า มีคุณธรรมสูงกว่าพ่อนะโยมนะเป็นอริยสาวกขั้นที่สองโยม นะขั้นสกทาคามีเนี่ย เพราะนางเป็นใหญ่โดยมรรคและผลนางจึงกล่าวอย่างนั้นกับท่าน คือเป็นพี่นะเป็นพระอริยบุคคลในระดับพี่โยมเนี่ย เพราะว่าสกทาคามีเนี่ยเป็นพี่พระโสดาบันนะ อนาถาบิณฑิกะก็ทูลว่าอย่างนั้นหรือพระเจ้าข้าอย่างนั้นข้าบดี เวลานี้นางเกิดที่ไหนพระเจ้าข้า ก็อยากรู้ที่เกิดของลูกสาวนะ เมื่อพระศาสดาตรัสว่าในภพดุสิตข้าบดี ท่านเศรษฐีจึงกราบทูลว่าธิดาของข้าพระองค์ เที่ยวเพลิดเพลินอยู่ในระหว่างหมู่ญาติในโลกนี้แม้ไปจากโลกนี้แล้ว ก็เกิดในที่ที่เพลิดเพลินเหมือนกันหรือพระเจ้าค่ะ ดีใจโยม ที่ลูกสาว ตายแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตนะ ขนาดปัจจุบันในชาตินี้ที่เขายังมีชีวิตอยู่ก็มีความสุขเพลิดเพลินอยู่ในทรัพย์สมบัติเพราะว่า เป็นลูกของคนมีทรัพย์นะ แล้วก็เป็นที่รักใคร่ของหมู่ญาติโยมได้รับความสุขตามอัตภาพของ บุคคลผู้เกิดในตระกูลที่มีโภคทรัพย์มีญาติเยอะก็มีความสุขทั้งในโลกนี้ ตายแล้วก็ยังได้ไปเกิดณที่เพลิดเพลินเหมือนกันหรือก็ถามนะ คนทำบุญย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสอง ทีนั้นพระศาสดา ตรัสกะเศรษฐีนั้นว่าอย่างนั้นคหบดีธรรมดาผู้ไม่ประมาท จะเป็นคฤหัสถ์ก็ตามเป็นบรรพชิตก็ตาม ย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้และโลกหน้าแท้นี่เห็นไหมโยม จะเป็นโยมก็ตามเป็นพระก็ตามนะถ้าไม่ประมาทไม่ประมาทในที่นี้คือว่าเป็นผู้ที่รักษาศีล เป็นผู้ที่มีศีล เป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยธรรมะด้วยคุณธรรมนะ เรียกว่าไม่ประมาท ถ้าคนประมาทก็ มัวเมาอยู่แต่การทำบาปทำกรรมการละเมิดศีลเรียกว่าคนประมาทโยม คนประมาทจะไปสู่โลกสวรรค์ไม่ได้โลกสวรรค์เป็นที่อยู่ของบุคคลผู้ไม่ประมาทคนมีศีลคนมีธรรมเหมือนกับ ตัวอย่างที่โยมได้ฟังเนี่ยเรื่องของนางสุมนาเทวีเนี่ย พระองค์จึงทรงตรัสว่า ธรรมดาผู้ไม่ประมาทเป็นคฤหัสถ์ก็ตามเป็นบรรพชิตก็ตาม ย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้และโลกหน้าแท้ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่าอิทะนันทติเปจตินันทติกตปุญโญอภยัตถนันทติปุญญังเมกะตันตินันทติภโยนันทติสุขติงคโต ผู้มีบุญอันทำไว้แล้วย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้ ละไปแล้วย่อมเพลิดเพลิน เขาย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสอง เขาย่อมเพลิดเพลินว่าเราทำบุญไว้แล้วไปสู่คติย่อมเพลิดเพลินยิ่งขึ้น ดีใจยินดีที่เราได้ทำบุญไว้แล้วโยมต่างจากบุคคลที่ไม่ได้ทำบุญเอาไว้นะ ทำแต่บาปเวลาใกล้ตายก็กลัวตัวสั่นนะ พร่ำเพ้อหลงสติอุ้ยบุญ เราไม่ได้ทำไว้เลยเนี่ยเรามีแต่บาปมีแต่กรรม สงสัยตายต้องไปตกนรกแน่ๆเลยเนี่ยนี่แหละโยม ไม่มีเครื่อง ปลื้มใจก่อนตายนะ เครื่องปลื้มใจก่อนตายที่ดีที่สุดก็คือการไม่เบียดเบียนผู้อื่นโดยการละเมิดศีล นะบางทีเราให้ทานอยู่ แต่เราเป็นคนไม่มีศีลนะ บางทีเวลาใกล้ตายเนี่ย เราจะมานึกถึงทานนี่บางทีมันก็ยากนะโยม ช่วงนั้นมันก็อาจจะ เจ็บปวดทรมานป่วยไข้ควบคุมสติไว้ได้โดยยาก จะให้เรามานอนนึกถึงว่าเราเคยให้ทานที่ไหน อย่างนี้ มันอาจจะไม่มีพลังของจิตที่จะมานึกถึง แต่ถ้าเราไม่มีความผิดโยมเราไม่มีความผิด เราไม่เบียดเบียนใครๆเนี่ยเรารักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์ เราเรียกว่า ไม่ต้องมีอะไรที่จะต้องพะวงเพราะว่าเราไม่มีความผิดเลยโยมนะ แม้เราไม่ได้ให้ทานนะ แต่เรารักษาศีลได้ เราไม่มีความผิดเนี่ยมันก็สบายใจนะโยมอาตมาเชื่อว่า สบายใจไม่ต้องเดือดร้อนใจไม่ต้องวิปฏิสารใจนะ เพราะไม่มีความผิดคือการละเมิดศีล เมื่อไม่มีการละเมิดศีล ใจก็สบาย เพราะว่าไม่มีความผิดติดตัวเมื่อไม่มีความผิดติดตัว ใจก็สบายพอสบายก็ไม่จำเป็นต้องไปนึกถึงบุญกุศลที่ไหนโยม ไม่ต้องไปนึกว่าเราไปทอดกฐินที่นั่นทอดผ้าป่าที่นั่นใส่บาตรที่นั่นไม่ต้องไปนึกเลยนะ มันรู้อยู่แก่ใจตัวเองในขณะนั้นว่าเราเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ ไม่มีความผิดถึงยังไงตายก็ต้องเกิดในโลกสวรรค์อย่างแน่นอนเนี่ย มันเป็นเครื่องปลื้มใจอย่างยิ่งเลยสำหรับคนที่มีศีลคนที่ไม่มีความผิดเนี่ย อาตมาว่ามันยอดเยี่ยมมากโยมศีลเนี่ยนะ ไม่ใช่อาตมาว่าโยมพระพุทธเจ้านั่นแหละว่าที่โยมฟังมาทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นแหละว่าการรักษาศีล อานิสงส์ของการรักษาศีลน่ะดียังไงโยม ทีนี้เมื่อศีลดีก็ย่อมเพลิดเพลินในโลกหน้าด้วยนะ โลกนี้ก็เพลิดเพลินโลกหน้าก็เพลิดเพลิน และโยมฟังอรรถกถานะท่านจะขยายความตรงนี้ แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอิทะความว่าย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้ด้วยความเพลิดเพลินเพราะกรรมคือว่า ตอนทำกรรมดี ตอนทำกรรมดีก็ เพลิดเพลินเพราะการกระทำเพราะว่าการทำดีนั้น ไม่ต้องถูกตำหนิติเตียนจากคนอื่นตัวเองก็ติเตียนตัวเองไม่ได้ และกรรมนั้นก็ ยังประโยชน์ตนให้เกิดขึ้นและก็ประโยชน์ของคนอื่นนะที่เรียกว่าเพลิดเพลินเพราะไม่ได้ทำผิด เพลิดเพลินเพราะไม่ได้ทำชั่ว บทว่าเปรตจากความว่าย่อมเพลิดเพลินในโลกหน้าด้วยความเพลิดเพลินเพราะวิบากวิบากคือผล คืออานิสงส์ที่จะได้รับเพราะการทำดีไว้ในโลกนี้ แม้โลกหน้าก็เพลิดเพลินด้วย เหมือนนางสุมนาเนี่ย บทว่ากตาปุญโญคือผู้ทำบุญมีประการต่างๆที่ว่าผู้ทำบุญย่อมเพลิดเพลิน ในโลกนี้และโลกหน้านะ บทว่า อุภยัตถะความว่า ย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้ด้วยคิดว่ากุศลเราทำไว้แล้วบาปเราไม่ได้ทำนี่เห็นไหมโยม เมื่อเสวยวิบากคือผลชื่อว่าย่อมเพลิดเพลินในโลกหน้า สองบทว่าปุญญังมีความว่าก็เมื่อเพลิดเพลินในโลกนี้ชื่อว่าย่อมเพลิดเพลิน เพราะอาศัยความเพลิดเพลินเพราะกรรม ด้วยเหตุเพียงโสมนัสเท่านั้นว่าเราทำบุญไว้แล้ว การเพลิดเพลินในโลกนี้นี่อาจจะดูไม่ค่อยยาวนานเท่าไหร่คือท่านก็บอกว่า ด้วยเหตุเพียงว่าดีใจที่เราทำบุญไว้คือว่าเพลิดเพลินเพียงเท่านี้นะ บทว่าพุยโยเป็นต้นความว่าก็เขาไปสู่สุคติแล้วเมื่อเพลิดเพลิน เมื่อเสวยทิพยสมบัติตลอด57โกฏปีบ้าง แสนปีบ้าง ย่อมชื่อว่า เพลิดเพลินอย่างยิ่งในดุสิตบุรีด้วยความเพลิดเพลินเพราะวิบาก โอ้อันนี้ท่านพูดถึงว่า อายุ ในสวรรค์ชั้นดุสิตนั้น ยาวนานมากโยมนะ57โกฏ57โกฏกับ600,000 ปีนะโยมคิดดู กี่ล้านปีโยมเนี่ย นะ ท่านบอกว่า สวรรค์ชั้นที่หนึ่งเนี่ย ชั้นจาตุมาราชิกานี่อายุ500ปีทิพย์ เท่ากับ9โกฏ เท่ากับ9ล้านปีมนุษย์นะ เท่ากับ9ล้านปีมนุษย์ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย ชั้นที่สองก็มีอายุประมาณ36ล้านปีมนุษย์โยม โอ้โห ทีนี้สวรรค์ชั้นที่3ชั้นยามาสวรรค์ชั้นที่4ชั้นดุสิตเนี่ยโยมชั้นเนี่ย ที่นางสุมนามาเกิดเนี่ยมีอายุท่านนับเป็นโกฏนะโยมนะ57โกฏ แล้วก็บวกอีก600,000ไอ้60แสน60แสนก็น่าจะ6ล้านนะโยมนะ57โกฏ6ล้านปีโยมเนี่ยชื่อว่าย่อมเพลิดเพลินอย่างยิ่ง ในดุสิตบุรีด้วยความเพลิดเพลินเพราะวิบาก ในการจบ คาถาคนเป็นอันมากได้เป็นพระอริยบุคคลมีโสดาบันเป็นต้นแล้ว พระธรรมเทศนาได้เป็นประโยชน์แก่มหาชน ดังนี้แลเรื่อง นางสุมนาเทวี ก็จบลงโยม อันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อาตมานำมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังถึง บุคคลที่ทำความดีโดยเฉพาะเรื่องของการมีศีลที่บริสุทธิ์เนี่ยนะ เมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์นะ ญาติโยมก็ ฟังดู ตัวอย่างเห็นตัวอย่างที่ชัดเจน อย่างนี้แล้วเนี่ย ก็พยายาม ชำระศีลของเราให้บริสุทธิ์กันแล้วกันถ้าเราไม่รักษาศีล ในชาตินี้ไม่รู้ว่าเราจะรอไปรักษาในชาติไหนโยมเพราะว่า นะชาติที่จะรักษาศีลได้ดีที่สุดก็คือชาตินี้แหละ ชาติที่เกิดเป็นมนุษย์นี่แหละ ชาติหน้าชาติต่อไปเนี่ย จะมีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์หรือเปล่ายังไม่รู้ยังไม่มั่นใจ แต่ถ้าเรารักษาศีลห้าที่บริสุทธิ์ มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเนี่ยอย่างยิ่งไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนนะ อาตมาก็เชื่อว่า พวกเราพยากรณ์ตนเองได้เลย ว่า ไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมินะจะได้เกิดในสุคติโลกสวรรค์นะ เวลาก็ยังพอมีเหลืออยู่นะ เดี๋ยวจะมาอ่านเรื่องนี้ให้โยมฟังอีกเรื่องหนึ่งนะไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่านะแต่คิดว่าจบนะสั้นๆโยม เรื่อง อุบาสก5คนเนี่ย ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อ ประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภอุบาสก5คนตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าโย ปานะมะติมาติ โยปานะ มะ ติมาเปติเป็นต้นอุบาสกเถียงกันในเรื่องศีล ความพิสดารว่าบรรดาอุบาสกเหล่านั้นอุบาสกคนหนึ่งย่อมรักษา สิกขาบทคือเจตนาเครื่องงดเว้นจากการยังสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไปอย่างเดียว รักษาศีลข้อที่หนึ่งอย่างเดียวโยมไม่ฆ่าสัตว์นะ ส่วนอุบาสกทั้งหลายนอกนี้ย่อมรักษาสิกขาบททั้งหลายนอกนี้คือแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย รักษาศีลห้าได้เพียงแค่คนละข้อนะไอ้คนหนึ่งรักษาข้อหนึ่งได้คนที่สองก็รักษาแค่ข้อสองนะ คนที่สามรักษาแค่ข้อสามเนี่ยข้อสี่ข้อห้าก็เหมือนกันนะ รักษาได้คนละข้อโยม วันหนึ่งอุบาสกเหล่านั้นเกิดทุ่มเถียงกันว่าเราย่อมทำกรรมที่ทำได้โดยยากนะแต่ละคนก็คิดว่า ศีลข้อเดียวที่ตัวเองรักษาเนี่ย ทำได้ยากนะ ต่างก็จะเอาชนะกันนะ เราย่อมรักษาสิ่งที่รักษาได้โดยยากได้ไปสู่สำนักของพระศาสดาถวายบังคมแล้วกราบทูลเนื้อความนั้น เนี่ยมาทูลพระพุทธเจ้าว่าใครจะทำในสิ่งที่ทำได้ยากนะ พระศาสดาทรงตัดสินพระศาสดาทรงสดับถ้อยคำของอุบาสกเหล่านั้นแล้ว มิได้ทรงกัดทำศีลแม้ข้อหนึ่งให้ต่ำต้อยเนี่ยไม่ได้ให้ใครต่ำต้อยไม่ได้ให้ใครเหนือใครเลยโยม ตรัสว่าศีลทั้งหมด เป็นของรักษาไว้ได้โดยยากดังนี้แล้ว ได้ทรงภาษิตคาถาเหล่านี้ว่า โยปานะมติมาเปติมุสาวาทันจะภาสติ เป็นต้นโยมนะข้อความบาลียาวพอสมควร อาตมาแปลเลยนะโยม นระใด ย่อมยังสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไปหนึ่งกล่าวมุสาวาทหนึ่ง ถือเอาทรัพย์ที่บุคคลอื่นไม่ให้ในโลกหนึ่ง ถึงภริยาของผู้อื่นหนึ่ง อันหนึ่งนระใดย่อมประกอบเนืองๆซึ่งการดื่มสุราและเมรัย นระนี้ชื่อว่าย่อมขุดรากเหง้าของตนในโลกนี้ทีเดียว บุรุษผู้เจริญท่านจงทราบอย่างนี้ว่าบุคคลผู้มีบาปทั้งหลาย บุคคลผู้มีบาปธรรมทั้งหลายย่อมเป็นผู้ไม่สำรวมแล้ว ความโลภ และสภาพไม่ใช่ธรรมจงอย่ารบกวนท่านเพื่อความทุกข์ ตลอดกาลนานเลยโอ้โยมอันนี้ ข้อความก็ สั้นๆนะ โยม ตอนนี้ก็แสดงให้เห็นถึง อานิสงส์โยมคือศีลห้าเนี่ยศีลห้าที่อุบาสก5คนนี้ พวกเขารักษาได้คนละข้อคนละข้อเนี่ย เขาก็คุยกันว่าในบรรดาศีลห้าทั้ง5ข้อนี้ ข้อไหนรักษา ได้ยากที่สุดโยมนะโยมคิดดูนะ ศีลห้าข้อนี้ข้อไหนโยมบอกว่า รักษาได้ยากที่สุด ไอ้คนที่ ไม่ฆ่าสัตว์ก็คิดว่าข้อหนึ่ง รักษาง่ายข้ออื่นรักษายากนะอะไรอย่างเงี้ย โยมก็พิจารณาดูเองก็แล้วกัน แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ว่าศีลทั้ง5ข้อนี้เนี่ย รักษาได้ยากทุกข้อโยม ทำไมจึงยาก ยากไม่ยากโยมก็ลองคิดดูสินะกิเลสของเรามันเยอะนะ เรียกว่าอนุสัยแต่ชาติปางก่อนมันตามมา มันก็พลอยมาดึงให้เราอยากจะฆ่าสัตว์ มันดึงให้เราอยากจะไปลักทรัพย์เขาอ่ะดึงให้เราประพฤติผิด ประเวณีลูกเมียเขา มันดึงให้เราจะมาพูดปด และคนบางคนเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มอุบาสก ทั้งหลายเนี่ย มันพยายามดึงไปให้เสพ ดื่มสุราเมรัยนะ มันยากโยมยากทุกข้อแหละ ดังนั้นถ้าใครรักษาศีลห้า ในข้อใดข้อหนึ่งได้นี่ แม้ข้อเดียวก็มีอานิสงส์นะโยมนะแต่อานิสงส์ได้ไม่เยอะนะ อานิสงส์ได้ไม่ครบโยมพระพุทธองค์ก็ได้ทรง ยกย่องว่าศีลทั้ง5ข้อนั้นรักษาได้โดยยาก ใครทำในสิ่งที่ทำได้ยากก็จะมีผลมากมีอานิสงส์มากนะ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสโทษของการละเมิดศีลห้าในข้อใดข้อหนึ่งเนี่ย จึงญาติโยมก็ฟังมาเยอะพอสมควรนะโทษของการละเมิดศีลห้าตรงนี้ก็คงจะ ไม่ต้องอธิบายเสริมนะทีนี้ในการจบเทศนาอุบาสก5คนนั้น ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่ชนผู้ประชุมกันแล้วดังนี้แหละ โอ้โยมเรื่องอุบาสก5คนก็จบ เมื่อบรรลุโสดาบันแล้วนะเขารักษาศีลห้าบริสุทธิ์ได้ทุกข้อเลยโยมเพราะว่าเป็นคุณธรรมของพระโสดาบัน ที่เขามีคือเขาจะต้องรักษาศีลห้าได้ ครบทุกข้อ นะเป็นคุณธรรมที่อยู่ภายในของพระโสดาบันนะ วันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วนะเดี๋ยวโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร